สุขภาพตำบลผือ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพหนองแปง สถานีตำรวจภูธรโพธิ์ศรีสุวรรณ กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชน ในเขตพื้นที่ตำบลผือใหญ่ ได้ร่วมกันจัดงานวันเด็กแห่งชาติของตำบลผือใหญ่ ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้เด็กได้รับ ความสำคัญของตัวเองมีความระเบียบ วินัยรู้หน้าที่ความรับผิดชอบ ต่อตนเองและสังคม 2. เพื่อส่งเสริมการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ของเด็ก ให้เด็กกล้าคิดกล้าพูดเกิดทักษะในการอยู่ร่วมกับสังคม 3. เพื่อส่งเสริมให้เกิดความสามัคคีสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่และองค์กรหน่วยงานต่างๆ โดยในงานมีกิจกรรมประกอบด้วย 1. กิจกรรมระบายสีภาพที่สวยงาม 2. กิจกรรมแข่ง ลายมือสวยงาม
วัฒน์จันทรนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านนายกชัยนาทขันติวงศ์นะครับนายกเทศมนตรีตำบลเมืองจันทร์นะครับท่านผู้บริหารสถานศึกษานะครับท่านรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโพธิ์ศรีสุวรรณ ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลผือใหญ่นะครับ
รู้สึกอิ่มเอมมากเลยลูกๆมีรอยยิ้ม
คนเยอะมากนะครับผม
นะครับอีกหนึ่งรางวัล
ไปแบบงงๆได้แบบงงๆอีกหนึ่งรางวัลนะคะอีกหนึ่งรางวัล
ว่าเป็นงานกาชาดเทศบาลตำบลผือใหญ่
จากไหนเอ่ย
ครับนายแป๊บนึงครับ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านผือครับ
เรานี้คือบ้านผือนะคะอยู่ไหมเนาะ
อยู่อีกไหมครับ
ด้านนอกอีกเยอะมากนะครับผม
ขอแสดงความยินดีกับเด็กชายภู ทรัพย์สอจันทึกครับอยู่ไหมครับอุดมทรัพย์ครับ อยู่หรือเปล่าอยู่แล้วบนเวทีเชิญเลยครับ อีกหนึ่งคันจากบ้านผือครับ
จากบ้านผือนะคะคันที่3
เด็กชายจักรินสอนศรีครับ
จักรินสอนศรีลูกจักรินสอนศรีบ้านผือ ประภา นั่นตัวละ เอวมันสิลั่นซ้ำไหนเนาะ มาเบิ้งมาเบิ้ง
ใส่ให้เต็มที่นะครับวันนี้วันของเราครับ
นะ บาทมาดูลีลาจากบ้านหนองแวงนะคะ
หรือว่าเป็นน้ำเป็นกรรม
เต็มที่จริงๆครับวันนี้
ได้ยินเสียงดังตึ้มตึ้มแอวกระทึงอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเด้งดึงเส้นแอวเก่ง แล้วเรา บ่เข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำสินจังย้อนค่อยต่ำแต่ตีงอ แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  ไป หาหมอ มีบ่นอยาแก้ซึมเศร้า เพื่อการจะทุเลา เพื่อมันเศร้า เดาตามเสียง
ถูกต้องครับผมขออนุญาตประจำจักรยานบันทึกภาพ
เหลืออีกกี่คันคะ สองคันสุดท้าย และพัดลมสองเครื่อง กระติกน้ำร้อนก็มีกระเป๋าก็เหลืออันอื่นก็ยังมีอยู่นะคะ
ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะท่านผู้ใหญ่ใจดีค่ะท่านทนายสมเกียรติสาลิกานนท์หรือว่าท่านทนาย
ให้ดูว่าเทศบาลตำบลผือใหญ่จัดงานใหญ่ขนาดไหนนะครับจักรยานประมาณ80คันนะครับผม น้องๆหนูๆนะครับผู้ปกครองมาร่วมงานนะครับน่าจะประมาณ1,000 กว่าคนได้นะครับผม
เอาสีไหนคันไหนลูก
ให้กว่างานกาชาดเทศบาลตำบลผือใหญ่เลยนะครับผมเยอะมากนะครับผม ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผู้ใหญ่ใจบุญนะครับที่ได้ มอบของขวัญให้กับน้องๆนะครับ ในวันนี้นะครับซึ่งเป็นวันเด็กแห่งชาตินะครับเป็นอนาคตของชาตินะครับ ก็จะเป็นนะครับผู้นำนะครับท่านนายกประยูรเดชหารนะครับผม
ยังคงงงอยู่
คนเยอะมากนะครับผม เยอะจริงๆนะครับ ครับตอนนี้เป็นการแสดงของน้องๆศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองแปนนะครับ เอาเต้นให้น้องหน่อยเต้นให้น้องหน่อยเต้นช่วยน้องหน่อย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือนะคะ โรงเรียนบ้านผือค่ะ
ไม่รู้มาก่อนว่าเธอเป็นคนหลายใจดูหน้าตาใสใสแต่ทำไมเจ้าชู้หน้าละอ่อนน่ารักน่าเอ็นดูแต่ทำไมหัวงู เจ้าชู้
เอวดีมากเลย
วัยรุ่นอกหักมารักเขามากไปหาคนปลอบใจเป็นเพื่อนคุยหน่อยแม่กินข้าวบ่แสบขาแก้มก็ดีแน่อยากกินกุ้งแช่ ไม่ต้องแค่แฟนคนเดียว กุ้งแช่กุ้งแช่อ้อนแม่ไปกินกุ้งแช่ได้กินแต่ข้าวไข่เจียววันนี้หนูอยากไปเที่ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวไปกินกุ้งแช่นะแม่นะแม่อ้อนแม่ยิ่งแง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 ่ ขอโทษเด้อแม่ใจแม่คนดีที่มาวันนี้หนูต้องการปลอบใจจะฟังคำแม่จะไม่หลงรักใครรักเธอเข้าไว้ เชื่อแม่เชื่อแม่ เชื่อแม่เชื่อแม่ กุ้งแช่กุ้งแช่อ้อนแม่ไปกินกุ้งแช่ ไม่รู้มาก่อนว่าเธอเป็นคนหลายใจดูหน้าตาใสใสแต่ทำไมเจ้าชู้เห็นหน้าละอ่อนน่ารักน่าเอ็นดูแต่ทำไมหัวงู เจ้าชู้แท้ วัยรุ่นอกหักเพราะรักเขามากก็เลยหาคนปลอบใจเป็นเพื่อนคุยหน่อยแม่กินข้าวบ่แสบขากับแกล้มก็ดีแน่อยากกินกุ้งแช่ ก็แค่แฟนคนเดียว กุ้งแช่กุ้งแช่อ้อนแม่ไปกินกุ้งแช่ได้กินแต่ข้าวไข่เจียววันนี้หนูอยากไปเที่ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวไปกินกุ้งแช่มาแม่มาแม่อ้อนแม่ไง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  ให้โทษเด้อแม่ใจแน่คนดีที่เมาวันนี้เธอต้องการปลอบใจจะฟังคำแม่จะไม่หลงรักใครรักตัวเองเข้าไว้ เชื่อแม่เชื่อแม่ เชื่อแม่เชื่อแม่
วิทยาคารครับการแสดงชุดนี้
คนเยอะมากนะครับผม เด็กๆเยอะมาก
น้องขึ้นมาหน้าเลย
เชิญด้านหน้าเลยลูกขยับขึ้นมาด้านหน้าเลยนะคะแถวหน้ากระดานค่ะ
แถวหน้ากระดานหน่อยมา เดินขึ้นมา
เดินขึ้นมาค่ะเดินขึ้นมาจะได้
กับน้องๆหนูๆวันนี้เยอะมากนะครับมาที่เทศบาลตำบลผือใหญ่นะครับผม ว่าเป็นงานกาชาด
วันนี้รางวัลเราเยอะมากเลย
งานกาชาดเทศบาลตำบลผือใหญ่นะครับผมคนเยอะมากนะครับผม น้องๆหนูๆเยอะมากนะครับมารับรางวัลนะครับผม นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านนอกกันว่าเยอะขนาดไหนอันนี้ในหอประชุมนะครับ
ขอบคุณท่านกำนันสุริเกียรติน้อมเป็นอย่างสูงค่ะที่ให้เกียรติมอบของรางวัลให้กับลูกนักเรียนโรงเรียนเทพสถิตวิทยาคาร
เดี๋ยวปรบมือให้กับเทพสถิตวิทยาการอีกครั้ง
เยอะมากนะครับผม
ยังไงต่อไปครับกล่องมาแล้ว
ว่าแม่นงานมาเอาบุญงานกาชาด
และช่วงเวลา
จัดยิ่งใหญ่มากนะครับปีนี้นะครับดูคนข้างนอกนะครับผม
ก็มาถึงแล้วรอบนี้
นะครับดู
เราจะแจกจักรยานทั้งหมด
เยอะขนาดไหนนะครับผม
โอ้3 รางวัลเลย
ฝรั่งก็มา
รอบนี้เราใช้กล่องไหนครับเราใช้กล่องไหน
สวัสดีครับผม
เป็นกล่องของ
How are you? Good?
ฝรั่งก็มานะครับผม
รอบนี้
นี่นะครับ
เด็ก
เดี๋ยวจะพาไปดูซุ้มต่างๆนี่นะครับ คนเยอะมากนะครับผม
สามารถเรียนนะคะ
ว่าเป็นงานกาชาดเทศบาลตำบลผือใหญ่ นี่นะครับฝรั่งต่างชาติก็มานะครับฮัลโหลสวัสดีครับ
ใช่ครับ
นี่ครับต่างชาติก็มานะครับผม ครับ ก็ยัง น้องๆหนูๆก็ยังมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ทางเข้านะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูซุ้มนะครับต่างๆนะครับ มีกิจกรรมเล่นมากมายนะครับ ด้านนอกนะครับผมที่ทางคณะกรรมการนะครับทางเทศบาลได้เตรียมไว้นะครับ ก็รอแจกขนมให้กับเด็กๆนะครับผม นี่ก็จะเป็นซุ้มนะครับของสภ.โพธิ์ศรีสุวรรณนะครับที่มาออกบูธนะครับให้เด็กๆได้แต่งตัวนะครับเป็นตำรวจนะครับผม ก็ขอขอบคุณท่านผู้กำกับด้วยนะครับ ที่ได้มอบความอนุเคราะห์ให้กับเด็กๆในวันนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นซุ้มแม่บ้าน อันนี้จะเป็นซุ้มแม่บ้านนะครับนี่ ซุ้มแม่บ้าน
อนุบาลหมีน้อยค่ะ
อันนี้อนุบาลหมีน้อยนะครับ อนุบาลหมีน้อยนะครับนี่ จะเป็นซุ้มโรงเรียนโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับที่มาออกบูธนะครับผม เพื่อรอแจกขนมน้องๆนะครับ ก็จะมีอาจารย์พนิดาจิตเย็นนะครับที่มามอบของขวัญให้กับเด็กๆนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับผม ครับอันนี้ก็จะเป็นซุ้มโรงเรียนโพธิ์ศรีอีกซุ้มหนึ่งนะครับ ที่ได้มอบของขวัญให้กับเด็กๆนะครับตอนนี้ก็อาจารย์ก็ลงทะเบียนอยู่นะครับผม ของโรงเรียนบ้านผือนะครับอาจารย์แต่งตัวสวยจนจำไม่ได้นึกว่าเด็กๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกซุ้มหนึ่งนะครับซุ้มอันนี้ซุ้มวาดภาพระบายสีนะครับ ครับขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับผม นะครับที่มามอบความสุขให้กับเด็กๆนะครับผม ถือว่าเป็นงานใหญ่มากนะครับผม เหมือนงานกาชาดเทศบาลตำบลผือใหญ่เลยนะครับ ใหญ่มากนะครับผม นี่ก็จะเป็นเด็กๆนะครับ ระบายสีนะครับ เพื่อที่จะส่งเข้าประกวดนะครับ ชิงรางวัลนะครับเกมต่างๆนะครับผม ก็จะเป็นมวยบกนะครับผม นำโดยท่านสลากรบุญล่านะครับรองนายกเทศมนตรีตำบลผือใหญ่นะครับเป็นผู้ดูแลอยู่นะครับไม่รู้ไปไหนแล้ว ไม่รู้ได้ประกบคู่มวยหรือยัง เดี๋ยวไปถามอาจารย์ต้อมก่อนได้ประกบคู่มวยหรือยัง จันต้อมได้คู่มวยหรือยัง สวัสดีครับผม ได้กี่คู่แล้ววันนี้
คลิปที่สี่
ฮะ
ว้าว
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นี่ก็จะเป็นซุ้มมวยบกนะครับ ทางคณะกรรมการตอนนี้
ครับ
เป็นมวยทะเล
ฝั่งนั้นครับ
มวยทะเลนะครับมวยบก
น้ำมันครับ
กำลังหาคู่อยู่ตอนนี้
ประกบเรียบร้อย
นะครับ
เยอะอยู่ แต่เราให้พิธีการเขาเปิดก่อน
ประกบคู่มวยอยู่นะครับ ตอนนี้
ครับผม
จะเป็นคณะกรรมการนะครับ ที่ประกบคู่มวยในวันนี้นะครับ ผมมีทั้งมวยบกและก็มวยทะเลนะครับ ว่าเป็นงานกาชาดเทศบาลตำบลผือใหญ่ เป็นบ้านลมนะครับ ที่ทางเทศบาลตำบลผือใหญ่นะครับ เตรียมให้กับเด็กๆนะครับ เล่นฟรีนะครับ ผม เล่นฟรีนะครับ ให้กับเด็กๆนะครับ ของเทศบาลตำบลผือใหญ่นะครับ ได้จัดเตรียมไว้นะครับ ผม ความสุขของเด็กๆ อนาคตของชาตินะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ที่ได้มอบความสุขให้กับเด็กๆ ในวันนี้นะครับ ผม
แต่มีวิธีการนะครับไม่ว่าเด็กเล็กเด็กน้อยมีสิทธิ์เท่ากันหมดทุกคนนะครับ
ตรงนี้มีสิทธิ์ไหมคะเป็นครูมีสิทธิ์ไหมคะ
เดี๋ยว
โอ้โห นี่ค่ะมีนักเรียนมาเพิ่มค่ะ
เอาละครับ น้องๆก็มีสิทธิ์ได้กัน บอกเลยนะครับ
ใจเย็นๆค่ะใจเย็น
เราจะไม่แจกแบบนี้นะครับไม่แจกแบบนี้นะครับคนอยู่ไกลๆก็มีสิทธิ์ได้นะครับ ไม่ต้องเข้ามาเลยไม่ต้องมาเลย อยู่ไกลๆเลยนะครับ เอาอย่างนี้นะครับ เพราะว่า เอาง่ายๆแล้ว ให้มันกระชับไม่ต้องเสียเวลาน้องๆนะครับ เงิน3,000 บาทนี้ มีสิทธิ์ได้หนึ่งคนแล้วและมีสิทธิ์ได้เท่ากันสองคน เอานี้ที่ คุณพ่อเนี่ยนะพ่อ หรือคุณน้าคุณอาก็ได้นะครับ
คันแรกขอแสดงความยินดีกับเด็กชายตะวันพลสิริจันทร์
มาแล้วครับป.5ครับป.5ครับ
ป.5 ป.6ได้ครบแล้ว
ตะวันพลสิริ